ขอเดชะพระบารมีศรีปกเกล้า สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดามิ่งแม่หลวง พระเกียรติคุณเลิศล้นดลทุกปวง พระเมตตาดุจดวงประทีปใจ พระราชกรณียกิจพิชิตศรี ทรงประทานคุณมากมีที่ยิ่งใหญ่ ขอพระองค์ทรงเกษมเปรมฤทัย พระชนยิ่งยืนนานไกลให้สุขเทิน ขอพระบารมีทรงพระเจริญยิ่ง สิริสวัสดิ์สรรพสิ่งสุขสารเสริม ปวงประชาถวายพรอนันต์เพิ่ม ถวายพระพรชัยเริ่มมิ่งมงคล ขอพระองค์ทรงพระเกษมสาร ทุกวันวันผ่านไปให้สุขศรี ขอเทิดทูนพระบารมีทุกนาที เป็นสีไทยไทยรัฐขัดนิวรณ์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า ดรนุสลาประเสริฐศรี ผู้อำนวยการวิทยาลัยพยาบาล บรมราชชนนีสรรพสิทธิประสงค์ พร้อมด้วยอาจารย์ ข้าราชการ บุคลากร และนักศึกษาวิทยาลัยพยาบาล บรมราชชนนีสรรพสิทธิประสงค์